สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เช้านี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มีลูกค้าทางไกลจาก อำเภอโนนสะอาดนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับผม ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องดีเซลคาวาม่านะครับ ร้อยห้าสิบห้าติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม ยี่สิบหก ธันวาคมหกเจ็ดนะครับ นี่ตอนนี้เหลือเครื่องสุดท้ายนะครับ ของตัวติดไดสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวไปดูไปดูสินค้ากันนะครับ มาแกะนะครับ คาวาม่านะครับ ร้อยห้าสิบห้า สิบห้าแรงติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับ พร้อมสายขั้วบวกขั้วลบนะครับผม ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะครับ จากราคาปกติ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ สามหมื่นหกพัน บาท ทางร้านจัดโปรโมชั่นขายอยู่ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ สามหมื่นสามพัน บาท ไม่รวมน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่รวมมูเล่นะครับผมนะครับ ตัวไดสตาร์ท น่าจะเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วนะครับ เครื่องนี้นะครับ เครื่องสุดท้ายแล้วนะครับ หมดแล้วครับ จะเหลือแต่รุ่นมือหมุนนะครับ รุ่นมือหมุนก็ราคาเดิมนะครับ โปรโมชั่นพิเศษ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ รุ่นมือหมุน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไม่รวมส่งเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สิบห้าแรง นี่สายขั้วบวกขั้วลบนะครับ สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบนะครับ สวิตช์กุญแจจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ กุญแจให้มาสองลูกครับ มาสองลูก ครับ ก็รับประกันสองปีนะครับ สองปี จากทางบริษัทนะครับผม แล้วก็มีเบอร์ service นะครับ เบอร์ service เครื่องยนต์มีปัญหาก็โทรเข้าสองเบอร์นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าโทรหาทางร้านก่อนก็ได้ครับ ครับ ผลิตในประเทศไทยนะครับ นี่ครับ Make in Thailand นะครับ เครื่องยนต์ก็มีมอกรับรองครับ เขาก็ให้เติมน้ำมันเครื่อง สองจุดห้า ลิตรนะครับ เขาเขียนบอกไว้นะครับผม คาวาม่าก็มีทางร้านมีถ้าโฉมนี้นะครับ มีตั้งแต่รุ่น ร้อยสิบ นะครับ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบห้า ร้อยแปดสิบ นะครับ ส่วนมากทางร้านจะขายดีรุ่น ร้อยห้าสิบห้า นะครับ ราคามันต่างกันไม่ค่อยเยอะนะครับผม ลูกค้าก็เลยเลือกตัว ร้อยห้าสิบห้า นะครับ เป็นส่วนมากนะครับ เติมน้ำนะครับ เสียบสายหาเลย สาย โอ้ เดี๋ยวเติมน้ำมันนะครับผมดีเซล บี เจ็ด นะครับ ก็เดี๋ยวต่อแบตเตอรี่ให้นะครับแบตเตอรี่ไม่ได้แถมนะครับผม ของทางร้านนะครับเอาไว้ลองเครื่องให้ลูกค้าครับ ตอนนี้รุ่นติดไดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าของหมดนะครับ ของหมด เหลือแต่รุ่นมือหมุนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้า สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย รุ่นมือหมุนนะครับ ไม่รวมส่งครับ ไม่รวมน้ำมันเครื่องนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับผม ร้านก็ตั้งอยู่ ตรงข้ามกับหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับนี่ครับหน้าที่ว่าการอำเภอ เนี่ยอยู่ใกล้ๆนกกระทาใหญ่ครับเนี่ยนกกระทาใหญ่ ก็ ติดกับธกสนะครับ นี่ธกสครับ ใกล้กันนะครับ นี่หน้าร้านครับ กงจักรการเกษตรนะครับเลิงนกทาหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับผมเดี๋ยวมาลองเครื่องกันนะครับคาวาม่าสิบห้าแรงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับ ต่อแบตเตอรี่เรียบร้อยครับนี่ครับ เบาๆกันนะเออ ไฟไฟหน้าจะออกมาพร้อมกับไฟหรี่นะครับผม นี่ครับเชื่อมขั้วบวกขั้วลบนะครับตามนี้ครับ ครับ พ่อละพัน เออรุดพอดี <laughs> โอเคครับ ก็ลองเครื่องประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค้าเข้ารังนะครับรัง คาวาม่า รังใหญ่ครับ แพ็คสินค้าเข้ารังนะครับ ก็เตรียมจัดส่งลูกค้า เอ่อ อำเภอโนนสะอาดนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกสอง เจ็ดห้าสี่ห้าหกหกห้านะครับ ศูนย์หกสองเจ็ดห้าสี่ห้าหกห้าหกหกห้า ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หกเก้าห้าห้านะครับ จัดส่งสินค้าได้ทั่วไทยนะครับ เก็บเงินปลายทางครับผม ทางไปรษณีย์ไทยนะครับ เก็บเงินปลายทางหรือว่าอยู่ใกล้ กับทางร้านก็มาชมกันก็ได้นะครับ หรือจะให้ทางร้านไปส่งถึงหน้าบ้านก็ได้นะครับผม ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ